บริษัท TTC 1989 Corporation จำกัด คืออันดับหนึ่งด้าน Synthetic Woven หรือผ้าทอใยสังเคราะห์ที่ครบวงจรของประเทศไทย ภายใต้ชื่อแบรนด์ Thai Taffeta ที่ก่อตั้งโดยคุณเมธาชัยวิไล เมื่อปีพุทธศักราช 2530 บนพื้นที่กว่า 700 ไร่ ในจังหวัดระยอง ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย ปัจจุบันบริษัท TTC 1989 Corporation จำกัด อยู่ภายใต้การบริหารของคุณสมศักดิ์ชัยวิไล และทีมงานบริหารมืออาชีพ พร้อมพนักงานที่เชี่ยวชาญในด้านการผลิตกว่า 400 คน กว่า 30 ปีของการดำเนินธุรกิจ บริษัท TTC 1989 Corporation จำกัด เราพัฒนาการผลิตผ้าอย่างต่อเนื่อง มีการนำเทคโนโลยีและเครื่องจักรจากต่างประเทศ เข้ามาประยุกต์ใช้ในการผลิตผ้า เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จนเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก รวมทั้งสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อตอบโจทย์ลูกค้า และดำเนินธุรกิจด้วยความยั่งยืน ภายใต้หลักการ Innovation for the Sustainable Future และยังนำระบบ Lean Manufacturing มาใช้เพื่อให้ตรงกับเป้าหมาย เพื่อให้สมกับเป็นโรงงานผลิตสิ่งทอที่ยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยบริษัท TTC 1989 Corporation จำกัด มีผลิตภัณฑ์แบ่งออกเป็น 5 ประเภทหลัก ได้แก่ 1. Thai Taffeta Apparel Series จากประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ในการออกแบบและผลิตผ้าด้วยระบบการผลิตที่ทันสมัยทำให้ผ้าที่ผลิตออกมามีคุณภาพ และมีคุณสมบัติที่หลากหลาย เช่น การกันน้ำ การสะท้อนน้ำ ผ้าแห้งเร็ว ซึ่งสามารถตอบโจทย์ความต้องการต่างๆ ของลูกค้าได้เป็นอย่างดี จนถูกนำไปผลิตเป็นสินค้าในกลุ่มของชุดกีฬา เสื้อผ้า แจ็คเก็ต ของแบรนด์ชั้นนำทั่วโลก 2. Thai Taffeta Outdoor Series ผ้าออกซฟอร์ด เหมาะสำหรับใช้งานกลางแจ้ง และงานที่ต้องการความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ เพราะเนื้อผ้ามีความแข็งแรงสูง ทนทานต่อแสง UV และกันน้ำ ผ้าดูลาเท็กซ์เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ไนลอน ที่มีความแข็งแรงทนทานแบบพิเศษกว่าผ้าสังเคราะห์ทั่วๆไป โดยใช้กระบวนการผลิตเส้นด้าย Air Texturizing เพื่อเพิ่มผิวสัมผัสที่ดี น้ำหนักเบา แต่ความแข็งแรงสูง จนเราให้นิยามว่า lighter and stronger เหมาะสำหรับกิจกรรมที่ต้องการใช้งานในสภาวะที่มีความทนทาน เช่น ในงานอุตสาหกรรม และงานทางการทหารต่างๆ 3. Thai Taffeta PFD Series PFD หรือ Personal Floating Device เป็นกลุ่มผ้าคุณภาพ มีคุณสมบัติทนต่อแสง UV ความแข็งแรงสูง เหมาะสำหรับอุปกรณ์ช่วยชีวิตทางน้ำ เช่น เสื้อชูชีพ โดยผ้าของเราได้รับการการันตีมาตรฐาน EN ISO 12402 จากยุโรป และ UL 1191 Certificate จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมาตรฐานนี้ได้ให้การรับรองทั้งกระบวนการผลิต ตลอดจนการทดสอบ รวมไปถึงมีการตรวจสอบตามมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นใบรับรองในการจัดจำหน่ายสู่ตลาดโลก 4. Thai Taffeta Uniform Workwear Series ผ้ากลุ่มนี้ประกอบไปด้วยผ้าที่มีคุณสมบัติเฉพาะที่ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในสภาวะต่างๆ ช่วยป้องกันผู้สวมใส่จากสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่อาจเป็นอันตรายได้ เช่น Clean Rooms Fabric เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ไมโครไฟเบอร์ ผสมเส้นใยคาร์บอน ที่ทอด้วยเครื่องจักรชนิดพิเศษ มีคุณสมบัติด้านการป้องกันไฟฟ้าสถิต ป้องกันแบคทีเรีย กันเปื้อน และทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับนำไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหลากหลายประเภท เช่น โรงงานผลิตชิ้นส่วนที่มีอนุภาคขนาดเล็ก เซมิคอนดักเตอร์ โรงงานผลิตยา เทคโนโลยีชีวภาพ อุปกรณ์การแพทย์ และวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต โดยมีลูกค้ารายใหญ่ เช่น ซีเกต ฮิตาชิ รวมถึงได้รับความไว้วางใจให้นำไปใช้กับชุดที่ใช้ในโรงพยาบาล เช่น ชุดปฏิบัติการในห้องผ่าตัด หรือห้องปลอดเชื้อ 5. Thai Taffeta Sailcloth Series เป็นผ้าที่พัฒนาเทคนิคการทอและ finishing แบบพิเศษ เพื่อให้ได้ผ้าที่มีความแข็งแรง ทนทาน เหมาะสำหรับการออกแบบใบเรือ เพราะผ้ามีมาตรฐานสูง จึงได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าและตัวแทนจำหน่าย ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เรือชั้นนำมากมาย โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกา และผ้าของเรายังถูกใช้เป็นส่วนประกอบต่างๆ ของกีฬาเอ็กซ์ตรีมทางน้ำ เช่น ไคท์และวิงอีกด้วย ซึ่งผ้าหลายชนิดของบริษัท TTC 1989 Corporation จำกัดของเรานั้น ได้ถูกผลิตและถักทอขึ้นด้วยเส้นด้ายโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลซึ่งทำมาจากขวดน้ำพลาสติกใสกว่า 200 ล้านขวดจากทั่วประเทศไทย ปัจจุบัน บริษัท TTC 1989 Corporation จำกัด มีส่วนแบ่งทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ โดยส่งออกมากกว่า 27 ประเทศทั่วโลก ซึ่งสร้างมูลค่าให้กับบริษัทได้มากกว่า 1,300 ล้านบาทต่อปี และยังคงมีการขยายตลาดอย่างต่อเนื่องในทุกๆ ปี
ตลอดการเดินทาง 30 ปีที่ผ่านมา บริษัท TTC 1989 Corporation จำกัด เรามุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ซึ่งสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ครบทุกมิติ และครอบคลุมในทุกกิจกรรมและอุตสาหกรรม เราทำงานร่วมกันกับลูกค้าของเราทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผ้าทอใยสังเคราะห์ทั้งหมดของบริษัท TTC 1989 Corporation จำกัดนั้นมีคุณภาพดี แข็งแรง ทนทาน มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก เพื่อการต่อยอดธุรกิจไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
และความยั่งยืนยังมาในรูปแบบของการพัฒนาระบบการจัดการที่ทันสมัย จนโรงงานของเราได้รับการรับรองมาตรฐาน ในการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อม ทั้งจาก OEKO-TEX Certificate ที่ให้การรับรองว่าผ้าที่เราผลิตนั้น ปราศจากสารตกค้างบนผืนผ้า และ Blue Sign Certificate ที่ออกให้กับโรงงานที่มีการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การใช้วัตถุดิบในการผลิต ขั้นตอนการผลิต ผลิตภัณฑ์ และไม่มีการปล่อยของเสียจากโรงงานออกสู่ภายนอก ซึ่งถือเป็นความรับผิดชอบต่อชุมชนโดยรอบ นอกจากนั้น เรายังมีโครงการติดแผงโซลาร์เซลล์ภายในบริเวณโรงงาน เพื่อลดปริมาณรวมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอีกด้วย
ค่ะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะทางเราได้เข้าร่วมกับโครงการแยกขวดช่วยหมอ เป็นการรณรงค์การนำขวดพลาสติกเข้าสู่ระบบการรีไซเคิลนะคะ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน แล้วก็รัฐบาลนะคะ โดยที่เรา รณรงค์ได้ขวดมาทั้งหมดประมาณ 7.5 ล้านขวด ซึ่งเราได้ผลิตชุดจากขวดพลาสติกทั้งหมด 7.5 ล้านขวด และเราได้ผลิตเป็นชุด PPE เพื่อคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์มากกว่า 30,000 ชุดค่ะ
ด้วยหลักคิด Innovation for the Sustainable Future บริษัท TTC 1989 Corporation จำกัด เราไม่หยุดพัฒนาความรู้ ไม่หยุดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ในการผลิตผ้าที่มีคุณภาพสูง ไม่หยุดพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในองค์กร และส่งเสริมคุณภาพของสังคม จนได้รับความเชื่อถือจากผู้ค้าทุกมุมโลก ซึ่งสร้างความสำเร็จที่มั่นคง ยั่งยืน จนกลายเป็นบริษัทอันดับหนึ่ง ด้าน Synthetic Woven หรือผ้าทอใยสังเคราะห์ที่ครบวงจรของประเทศไทย